รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้รายการรักลูกให้ถูกทางนำเสนอเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพนันในสังคมไทยของเรา มีอะไรบ้างที่ครอบครัวควรจะเข้าใจ แล้วก็ปลูกฝังความคิดเรื่องของการที่จะเข้าใจเรื่องของการพนันได้อย่างถูกต้อง วันนี้วิทยากรของเราคือ ดรธีรารัตน์ พันทวี วงศ์ธนะเอนก จากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้ที่ทำงานวิจัยเรื่องของการพนันในสังคมไทยค่ะ
การพนันจริงๆแล้วทุกคนเข้าใจว่าเป็นอบายมุขและถามว่าดีไหมทุกคนก็จะตอบว่าไม่ดี แต่ความเข้าใจว่าอะไรคือการพนันจริงๆแล้วเนี่ยยังตอบไม่ค่อยจะตรงกันนะคะถ้าจะพูดให้เข้าใจให้ทุกคนเข้าใจเนี่ยการพนันเราจะพูดถึงองค์ประกอบอยู่สามส่วน มันถึงจะเข้าข่ายการพนันคือหนึ่งเป็นการเอาของมีค่าอะไรที่มีค่าในมือเราในตัวเราในบ้านเราเช่นแก้วแหวนเงินทองสร้อยเอาเงินไปทำในกิจกรรมที่มีความเสี่ยงก็คือกิจกรรมที่มันมีผลลัพธ์ออกมาที่มีความไม่แน่นอน การมีเงินมีความเสี่ยงมีความไม่แน่นอนแบบนี้ จะเป็นองค์ประกอบที่นำไปสู่คำว่าการพนัน เพราะฉะนั้นอะไรที่เราเล่นทายผลเช่นให้เด็กวิ่งแข่งกันแล้วทายว่าใครชนะใครทายถูกได้ตังค์เข้าข่ายการพนันทันทีเลยค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นการทำกิจกรรมทุกวันของคนไทยเนี่ยโอกาสที่เกิดการพนันสูงมากนะคะอย่างการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเราซื้อกันเดือนละสองครั้งนะคะก็เป็นการพนันชนิดหนึ่งหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะเป็นการเสี่ยงโชคจริงๆแล้วเข้านิยามการพนันทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นค่านิยมเรื่องการพนันเรายังมีปัญหาพูดง่ายๆเรารู้ว่ามันมีปัญหาเรารู้ว่าเป็นอบายมุขแต่เราไม่รู้ว่าที่เราเล่นอยู่เราทำอยู่เราเผชิญอยู่เนี่ยเป็นการพนันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่เข้าใจว่าของที่ลูกไปเสี่ยงทายเช่นไปทายผลพนันฟุตบอลเวลาดูบอลดึกๆแล้วทายว่าคู่ไหนชนะแล้วได้ตังค์เสียตังค์เนี่ยนี่การพนันแน่นอนซึ่งถ้าเราไม่เข้าใจมันเราจะตกเป็นเหยื่อของมัน
ถ้าคิดดูดีสังคมไทยของเรามีลักษณะของการเล่นพนัน หลายรูปแบบแล้วก็ไม่สามารถจะจัดเป็นหมวดหมู่ได้จริงๆเลย ดู ตัวเลขบนต้นไม้ทำนายความฝัน ให้เด็กมาบอกว่าเลขไหนจะดีหรือไม่ดี แต่ถ้าขึ้นอยู่บนเงื่อนไขสามประการที่วิทยากรได้พูดไปในวันนี้ สิ่งเหล่านั้นเรียกว่าพนันทั้งนั้น ซึ่งไม่ควรจะส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังอีกเลยพบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง